สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ASTV Shop Show นะคะ โชว์ดีมีสาระพร้อมกับสินค้าดีมีคุณภาพวันนี้อยู่กับเก๋กมลพรประกุลและเรื่องราวดีๆ เอามาฝากกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพืชมหัศจรรย์ คุณผู้ฟังหลายท่าน คุณผู้ชมหลายคนก็น่าจะรู้จักกับMAROOMกันเป็นอย่างดีในบ้านเรามีหลายภาษาค่ะ แต่ว่าในสากลเนี่ยMAROOMถือเป็นพืชมหัศจรรย์ในคัมภีร์ไบเบิลถึงกับบอกเอาไว้เลยนะคะว่าเป็นพืชที่สามารถรักษาได้ทุกโรค เพราะว่าMAROOMนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ วันนี้เราจะเลยไปรู้จักกับคุณค่าของMAROOMในเรื่องต่างๆกันนะคะ พูดถึงMAROOMนะคะคุณผู้ชมคะใบMAROOMเนี่ยมีโปรตีนสูงมากกว่านมสดถึงสองเท่า การกินใบMAROOMตามชุมชนหรือว่าชนบทในประเทศที่กำลังพัฒนา หรือว่าประเทศโลกที่สามนั้นเป็นการเพิ่มโปรตีนคุณภาพสูง แล้วก็มีถือว่าเป็นสินค้าอาหารที่มีราคาถูกให้กับอาหารพื้นบ้านอีกMAROOMเองเนี่ยนะคะมีธาตุอาหารที่มีปริมาณสูงเป็นพิเศษ ช่วยป้องกันโรคต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เอ ที่มีอยู่ในMAROOMเป็นการบำรุงสายตาที่มากกว่าแครอทถึงสามเท่า วิตามินซีที่อยู่ในMAROOMค่ะช่วยป้องกันหวัดได้เจ็ดเท่าของส้มเลยนะคะ ส่วนแคลเซียมที่มีอยู่ในMAROOMนั้นบำรุงกระดูกเกินสามเท่าของนมสด และโพแทสเซียมบำรุงสมองและระบบประสาทสามเท่าของกล้วยค่ะ เรียกว่าเรากินMAROOMลูกเดียวนะคะ เหมือนครอบคลุมจักรวาลกับผลไม้เป็นกิโลเลยค่ะ ในบ้านเราเองเนี่ยนะคะMAROOMเนี่ยพบได้ทุกภาคในประเทศไทย มีหลายภาษาให้เรียกด้วยนะคะ เวลาไปที่อื่นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าMAROOMมันเรียกว่าอะไรกันแน่ ถ้าอีสานค่ะหลายคนก็จะเอิ้นว่าผักอีหุ่มนะคะ หรือผักอีหึมค่ะ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือเขาจะเรียกมะค้อมก้อนนะคะ ชาวกะเหรี่ยงแถบกาญจนบุรีเขาเรียกกะแนงเดิง ส่วนในแถวชานแถบแถบแม่ฮ่องสอนเขาจะเรียกผักเนื้อไก่ค่ะ ไปหาซื้อได้ทั่วประเทศ หาซื้อง่ายแล้วมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ นอกจากจะมีคุณค่าทางโภชนาการแล้ว ตัวของน้ำมันMAROOMเองค่ะ ก็มีเรื่องของคุณค่าในการที่จะบำรุงผิวพรรณลดริ้วรอย แล้วก็ลดการเหี่ยวย่นด้วยนะคะ วันนี้ ASTV Shop Show ของเราก็เลยนำเสนอนี่เลยค่ะMAROOMคิสครีมMAROOMเข้มข้น เพราะว่าตัวของMAROOMคิสของเราเนี่ยนะคะ สกัดมาจากน้ำมันMAROOMในการรักษาแล้วก็ช่วยบำรุง ลดเลือนริ้วรอย ลดสิว ลดฝ้า ช่วยให้ใบหน้าขาวกระจ่างใส ดูอ่อนวัยกว่าการใช้ครีมอื่นๆในการทาผิวนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถ รักษาเกี่ยวกับโรคผิวหนังจากเชื้อราแล้วก็เชื้อไวรัสได้ด้วยนอกจากนั้นค่ะในตัวมะรุมคิสของเรานอกจากที่จะมีน้ำมันมะรุมเข้มข้นแล้วยังมีส่วนผสมอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็น jojoba oil อันนี้ให้วิตามิน อี สูงค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันว่านหางจระเข้อันนี้มีคุณสมบัติมากมายนะคะอุดมไปด้วยแคลเซียมโปรตีนแมกนีเซียมนะคะสังกะสีวิตามิน A C E อู้เยอะแยะไปหมดที่สำคัญคุณผู้หญิงขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของวิตามิน E ค่ะเราก็จะมีทุกอย่างนะคะอยู่ในนี้แล้วก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆที่น่าสนใจในตัวของมะรุมคิสของเรานะคะราคาขวดหนึ่งก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมสนใจนะคะโทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม คุณสั่งเราส่ง แปดโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะคะและถ้าโทรมาช่วงนี้ไม่อยากจะบอกกมลพรมาพร้อมโปรโมชั่นค่ะถ้าโทรเข้ามาช่วงนี้แต่ดูเวลานิดนึงนะคะถ้าหลังสี่ทุ่มไปแล้วโทรไม่ได้อดใจรอเป็นพรุ่งนี้ค่ะซื้อครีมบำรุงผิวหน้ามารุมคิสหนึ่งขวดราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทแถมให้ฟรีเลยค่ะสำหรับสมุนไพรครีมอาบน้ำบ้านดาวขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะอีกหนึ่งขวดแหมเพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะ ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม คุณสั่งเราส่งหมดเวลาของ ASTV Shop Show และเก๋กมลพรแล้ววันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามดีๆนะคะเอาไว้กลับมาเจอกันคราวหน้าจะมีสินค้าดีเรื่องราวดีๆพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันค่ะสวัสดีค่ะ